เล มารัสสะเสนะมันติ วิชโยวะกาสังโฆ สังฆังนะมา องค์กี่บานสะเตื้องเรืองเรื่อ เปื้อหื้อสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ลีตีฆาการะ บัดนี้ยามนี้ ตัดวิหารมหาเทพสุวรรณภาสีเตวาภิรมย์ไอ้ไข่พ่อท่านเทิม เด็กวัดสันมะเกี๋ยงตี้นี้เป๋นเก๊าเป๋นประธานในปารมีธรรมของต้านพระครูเจติราภิรักษ์พ่อท่านเทิม มาจากวัดสะสีมุม ตำบลสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มาตั้งบ้านอาดในทิศเหนือ เป๋นตี้ไหว้ตี้สา ผู้มีอิทธิฤทธี อันเฝ้ารักษาคุ้มครองถาปนาไว้แล้วในข่วงแก้วอารามฐานันตรวิเศษ จาปกเป่าเฮียกฮ้องป้องรักษณาอัญเจิญเนาะ นานาเตวามหาเตวาอนุ
โอมปริยันโตมะมะ ขอ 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 ขอนะ ขอพระพุทธเจ้าท่านขอ ภวิสติ เดชะ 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 ข้าพเจ้าขอชุมนุมคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดา คุณพระเพลิง คุณพระธรณี คุณพระแม่คงคา คุณอารักขเทวดาที่รักษาวัดสันมะเกี๋ยงที่นี้ เจตภูตทั้งสี่ อันรักษากายสังขาร คุณบารมีของ อิรัตถิไมกุเตเตอุตตะปุตโต อาชามุมิเมโต สมัสเสยะขาปรายันตุ สาสเนโต เทวินโท ทิพะจักสุ วิสูทายิ อิกะวิติ พุทธสังมิ โรกวิทู
เนี่ย เวลี่ปังก่อน เวลี่ปังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเลข 2 ไหม ไม่ต้องไปแปลเลย ถ่ายรูปไว้ เลข 2 ชัดเจนเลยครับ 2 มาเลย เห็นไหม ชัดไหมครับ พ่อไข่ให้แล้วงวดนี้นะ 2 มาเลย เห็นไหมครับ เห็นไหม มองไกลๆ เห็นเป็นเลข 2 เลย เห็นไหม เออ โธ่ ทีนี้ 2 อะไรจ๊ะ ไหลไป ไหลไป ไหลไปนะครับ 2 อะไรจ๊ะ มีเลข 1 อยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม เออ ไอ้ตรงนั้นเป็นเลขอะไรครับ ลองดูซิ 1 2 อะไรนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ เอาแล้วนะ จะดูนะ ตรงนี้นะ ชักหัวไปนี่นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ชักหัวไปนี่นะ เลขอะไรครับ ชักไปอย่างนี้ เลข 6 ครับ หรือจะเป็นเลข 1 ก็ได้นะ แล้วแต่เรา
216
นะ ต้องเชื่อตัวเองนะครับ เชื่อตาตัวเองนะครับ อย่าไปเชื่ออาจารย์หนานนะครับ เพราะว่าตาใครตามันนะจ๊ะ ของนี้